أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين فدها الناس إلى صراط الله المستقيم. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أما بعد. พี่น้องที่ มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิด ที่ อย่างน้อยๆหัวใจที่เล็กๆของเรานั้น ได้สามารถปฏิบัติภารกิจอันสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการทำความดี ในรูปแบบต่างๆในเดือนรอมฎอนที่ผ่านพ้นมา หลังจากนี้ เราก็สามารถที่จะพิสูจน์กับตัวของเราได้แล้วว่า เรานั้น เป็นผู้ที่อีมานหรือเป็นผู้ที่หลอกตัวเอง รอมฎอน ได้สามารถที่จะพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่า เรื่องของอามานอิบาดะห์นั้นมันไม่ได้ยาก เรื่องของการที่จะแสวงหาไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ทุกคน แม้กระทั่งว่าคนที่เขาไม่สามารถถือศีลอดได้ก็สามารถมีส่วนร่วมในการทำความดีต่างๆได้ในเดือนรอมฎอน คนที่ถือศีลอดไม่ได้ โดยเฉพาะ ชี้ให้เห็นถึงว่าเด็กที่ยังเล็กอยู่นั้นไม่สามารถที่จะถือศีลอดได้ แต่เด็กก็สามารถเอาผลบุญได้ ผู้หญิงที่มีประจำเดือน ไม่สามารถถือศีลอดได้แต่ก็สามารถได้รับผลบุญเท่ากับคนที่ถือศีลอดจากการที่นางนั้นได้ปรุงอาหารและก็เอาไปเลี้ยงกับคนที่ถือศีลอด พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดแต่คำถามวันนี้ก็คือที่ผมอยากที่จะชวนคิด และก็อยากที่จะเชิญชวนตัวของผมเองและก็พี่น้องว่าเมื่อรอมฎอนผ่านไปนั้นเราจะเห็นถึงร่องรอยของอีหม่านนั้นมันเลือนหายไปด้วย แบบที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหมายความว่าบรรยากาศของมัสยิดนั้นก็ลดน้อยลงค่อยๆลดน้อยลงค่อยลดน้อยลง คำถามก็คือว่าแล้วเราเนี่ยอยากจะเป็นชาวสวรรค์แล้วเรานี่อยากที่จะไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรานี่อยากจะประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์มีวิธีไหมที่จะทำให้เรายืนหยัดในความดี มีวิธีไหมที่จะทำให้เราเนี่ยยืนหยัดในการทำอามานที่ดี และก็เราสามารถที่จะจบชีวิตในฐานะผู้ที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำแบบอย่างไว้ดีที่สุดและสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดนั้นมันง่ายที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ขอแค่ว่าเขายืนหยัดในการทำสามอย่าง แต่อย่าทำสามอย่าง ทำแค่สามอย่างนี้ให้ได้ และอย่าทำสามอย่าง สามอย่างที่ว่านี้ก็คือหนึ่ง ชุกร นะชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะ สอง ซอบาอดทน สาม ยืนหยัดในการทำอามานที่ดี นี่คือสามอย่างที่อิสลามเรียกร้องสามอย่างที่มุมินผู้ศรัทธาจะต้องมีทุกเวลานาที หนึ่งชุกร สองซอบาสามยืนหยัดในการทำความดี และอีกสามอย่างที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่าทำเด็ดขาดเนี่ยคืออะไรล่ะ ก็สามอย่างหนึ่งตะกับโบ ไม่เอาอัลลอฮ์นบีบอกก็ไม่เอาใครมาบอกก็ไม่เชื่อไม่เอาอะไรเลยตะกับโบ อันที่สองครับอย่าเป็นคนกาเฟ อย่าเป็นคนที่ผู้ปฏิเสธศรัทธา และคนที่สามครับอย่าเป็นบุคคลที่ ซอลิม นะสามอย่างเมื่อกี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เราทำหนึ่งชุกร สองซอบาสามยืนหยัดในการทำความดี อีกสามอย่างที่อัลลอฮฺบอกอย่าทำเด็ดขาดเนี่ยอัลลอฮฺไม่ชอบเลยแล้วถ้าทำเมื่อไหร่เนี่ยอัลลอฮฺจะลงโทษหนึ่ง นะครับตะกับโบ สองกาเฟร สามซอเลมตัวเอง ซอเลมกับคนอื่นซอเลมกับคนที่เรารักพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับใครก็แล้วแต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าใครก็แล้วแต่ที่เขานั้นมีอีหม่าน อย่างแท้จริง แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นชิริกสิ่งใดที่ก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาน่ะตกศาสนาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฉันจะให้เขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสุข และได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัยทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยกล่าวในซูเราะห์อัลอามบอกว่าอัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุล คนใดก็แล้วแต่ที่เขามีอีมานอย่างแท้จริงไม่ยุ่งเลยกับเรื่องที่เป็นชิริก อุลาอิกะฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน อัลลอฮ์บอกว่าฉันเนี่ยจะให้เขาเป็นคนที่มีความสุขปลอดภัยทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ และใครก็แล้วแต่ที่เขามีซิฟัตของการชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะตอบแทนให้เขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีริสกีอย่างกว้างขวาง เมื่อตะกี้ผมบอกว่าอะไรนะผมบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีอีมานไม่ยุ่งกับชิริก นั่นคือคนที่มีความสุข สองใครที่มีซิฟัตชูโกร อัลลอฮ์จะตอบแทนให้เขาเนี่ยคือมีริสกีอย่างกว้างขวางอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวบอกว่าละอินชะกัรตุมละอาซีดันนะกุมวะละอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีดถ้าหากว่าสู่เจ้าเป็นผู้ที่ชูโกรขอบคุณฉันเนี่ยจะเพิ่มริสกีให้ แต่ถ้าเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เจ้าน่ะได้ริสกีอะไรไปไม่ชูโกรเป็นผู้ที่กาเฟรมีลักษณะไม่รู้จักคุณความดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกฉันเตรียมอาซาบไว้แล้วนะ และใครก็แล้วแต่ที่เขามีซิฟัตของการซอบาขอบคุณซอบาอดทนอัลลอฮ์บอกว่าคนที่อดทนนั้นอัลลอฮ์จะตอบแทนความดีให้กับเขาอย่างมหาศาล ถ้าหากว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขาขอดุอาอัลลอฮ์จะให้อัลลอฮ์จะรักเขาอัลลอฮ์จะเมตตาเขาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาทุกอย่างที่เขาอยากได้ในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนามายุวัฟฟัสซอบิรูนอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ คนที่ซอบาฉันจะให้ผลบุญให้การตอบแทนที่ไม่อย่างมหาศาล พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับแต่ บุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขามีสามอย่างเมื่อตะกี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาทั้งหมดเลย ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กล่าวในซูเราะห์อัสซะบะซูเราะห์อันฟาลบอกว่าลิยจริยัลลซีนอามานูวะอามิลุศศอลิฮาต อัลลอฮฺจะให้คนที่มีซิฟัตดังต่อไปนี้ 1 อีมาน 2 ทำอามานที่ดี อัลลอฮฺจะให้อะไรละฮุมมัฆฟิเราะตุนวะริซกุนกะรีม อัลลอฮฺจะให้การอภัยโทษ อัลลอฮฺจะให้ริสกีที่กว้างขวาง แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ที่อีมานอย่างแท้จริง ไม่ใช่อีมานเพียงแค่ฤดูกาลไม่ใช่เพียงแค่ว่าวันหนึ่งวันใด อัลลอฮ์บอกว่าละฮุม ดะรญาตุนอินดะร็อบบิฮิมอัลลอฮ์จะให้เขาเป็นคนที่มีเกียรติทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ด้วย แถมได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแถมได้ริสกีที่กว้างขวางด้วย พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับรอมฎอนมันทำให้เราเนี่ยได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย รอมฎอนมันสามารถที่จะช่วยให้เราได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย 1 อีมาน 2 ซอบา 3 ขอบชุกรขอบคุณ 4 ในการยืนหยัดในการทำอามานที่ดี และก็ ถ้าหากว่าเราได้ทำตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าจริงๆเราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วมันมีอยู่ในเดือนรอมฎอนของเราพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับแต่คำถามก็คือว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้ยืนหยัดในคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้เอาไว้สิ่งที่พี่น้องจะต้องระวังสิ่งที่พี่น้องจะต้องเตือนตัวเองตลอดว่าเราจะต้องอยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นที่เราสามารถที่จะยืนหยัดตามหลักการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการได้อิบาดัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาดะวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลีนมินกุลลิดัมฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا وكفى بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي هدانا لهذا الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أما بعد พี่น้องที่ศรัทธาและก็มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทุกคน เรายังจำหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พูดถึงเดือนรอมฎอนว่ามันซอมารอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบะ กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ใครที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ถือเนี่ยไม่ได้โดนบังคับแต่ถือเพราะอีมาน ทำอามานที่ดีทั้งละหมาดตะเราะเวห์ทั้งการอ่านกุรอานเราทำเพราะอีมาน เราอดไม่ยอมกินเราไม่ยอมหลับนอนกับภรรยาของเราในช่วงเวลากลางวันเราทำเพราะอีมานนบีมุสลิมบอกว่ากุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิอัลลอฮ์จะอภัยโทษไอ้สิ่งที่เราเคยพลาดพลั้งมา เราเคยทำบาปมา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับวันนี้เราได้ทราบและเราได้รู้ถึงรสชาติของอีหม่านแล้วว่าอัลฮัมดุลิลละห์เหลือเกินที่เรานั้นได้เป็นมุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์เหลือเกินที่เราได้มีนบีเป็นฮุดาเป็นทางนำ มีสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลัมเป็นแบบเป็นไอดอลแบบฉบับให้แก่เรา ฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับมันเป็นเรื่องระหว่างเรากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเลยว่าเราจะยืนหยัดในหนทางที่ดีเนี่ยยังไง เพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเราก็จะไม่ต่างอะไรเลยจากกลุ่มชนก่อนหน้าเรา คนกลุ่มชนก่อนหน้าเราที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานตั้งแต่นบีอาดัมจนถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ได้รับทางนำล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ได้ถูกแจ้งข่าวดีว่าเป็นชาวสวรรค์ และล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่นบีเตือนว่าถ้าทำไม่ดีก็คือจะถูกลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เล่าไว้อย่างชัดเจนและก็ปรากฏว่าปัจจุบันก็มีร่องรอยที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษอย่างชัดเจนที่เห็นได้ สามารถที่พิสูจน์ได้ในโทรศัพท์ในโลกอินเทอร์เน็ต พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับงั้นผมขออนุญาตที่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังและก็เป็นการที่จะเตือนเราและเป็นการที่จะให้เรานั้นยืนหยัดว่าจะทำอย่างไรที่ให้เรายืนหยัดนะครับงั้นเรามาลองดูได้ไล่กันเลยครับเริ่มตั้งแต่ประชาชาติที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายนั้นเริ่มตั้งแต่นบีนูฮ์ อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นบีนูฮ์มีริสกีที่กว้างขวางมีทะเลทราย ในขณะเดียวกันอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำทะเลทรายนั้นให้เป็นทะเลน้ำทะเล และสุดท้ายในเมื่อบุคคลเหล่านั้นลืมอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ปฏิบัติตามอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ก็ให้เขาตายด้วยกับสิ่งง่ายๆคือน้ำต่อมาคนที่สองนบีมูซาอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามฟาโรห์ที่ไม่ใครที่จะโค่นบัลลังก์เขาได้ แต่ผลสุดท้ายเขาตายด้วยกับน้ำที่เขากิน ต่อมาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างประชาชาติยุคใหม่ขึ้นมาอีกก็คืออยู่ในประเทศเยเมนปัจจุบันและอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในซาอุดีอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในประเทศโอมานในปัจจุบันกลุ่มชนของนบีฮูด อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม กลุ่มชนนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความเก่งมีความสามารถในเรื่องของการทำบ้าน สามารถที่จะเอาภูเขามาทำบ้าน และก็สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับเขาคือหินก้อนหิน แต่พอสุดท้ายในเมื่อเขาไม่ได้ใช้ก้อนหินไปเพื่อการต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลเลาะห์ก็เอาก้อนหินอันนั้นแหละทำให้เขาตาย ต่อมากลุ่มชนคนถัดมาคือกลุ่มชนนบีซอเลห์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามกลุ่มชนนบีซอเลห์เนี่ยเป็นกลุ่มชนปศุสัตว์เป็นกลุ่มชนนักการเกษตร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาคุยกับเขาเนี่ยคุยก็คือภาษาอูฐภาษาสัตว์เพื่อที่จะเป็นตัวกลางในการทำความเข้าใจ แต่พอสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถที่จะอดทนในสิ่งที่เนี่ยมัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ไม่สามารถใช้สัตว์ที่เขามีเพื่อการต่ออา สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทำลายเขากับสัตว์เพียงแค่ตัวเดียวคือจากที่เขาละเมิดไปฆ่าอูฐ ต่อมาครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับนบีลูตอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามอัลลอฮ์ให้เนี่ยประชาชาติในยุคนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีหน้าตาที่สวยงาม มีรูปร่างหน้าตาที่ดี แต่และก็มี สิ่งสวยงามที่อยู่ในเรือนร่าง แต่เขาใช้เรือนร่างไปในหนทางที่ผิดจากหลักการฮุกกลมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุดท้ายเขาก็ต้องตายด้วยกับธรณีสูบ ต่อมาอีกคนหนึ่งกษัตริย์นัมรูดนะครับกษัตริย์นัมรูดในสมัยนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามเป็นพ่อของบรรดาอัมบิยาอิวัรรุซุล เป็นผู้ที่ไม่มีใครสามารถที่จะดับฝันไม่มีใครที่สามารถล้มล้างระบบกษัตริย์เขาได้แต่พอสุดท้ายเนี่ยเขาต้องตายด้วยกับแมลงตัวเล็กๆที่เข้าไปในจมูก ตายด้วยกับสิ่งที่น่ารังเกียจมากนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับแล้วจะทำอย่างไรล่ะคำถามก็คือว่าจะให้เรายืนหยัดในการทำอามานที่ดีพี่น้องครับซอบา ง่ายนิดเดียวครับขอให้พี่น้องซอบาให้มาก ขอให้พี่น้องยืนหยัดในการทำความดีให้มากขอให้พี่น้องได้ยึดถือนึกถึงว่าบรรดากลุ่มชนในอดีตนั้นเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขามากกว่าเราอีก ไม่มีใครในโลกใบนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบมากไปกว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม ไม่มีใครที่ร้องไห้และก็หลั่งน้ำตามากไปกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีใครในโลกใบนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ให้เขาเนี่ยอดอาหารถึงขนาดว่าต้องกินใบไม้เนี่ยมากไปกว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่มีประชาชาติยุคใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำลายอย่างสิ้นซากไม่เหลือไว้เลยจากบรรดาคนชั่วมากไปกว่ายุคนบีนูฮ์อะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม และก็ไม่มีกลุ่มชนใดในโลกใบนี้ที่แข็งแกร่ง มากไปกว่ากลุ่มชนของนบีมูซา กลุ่มชนของนบีฮูดมากไปกว่ากลุ่มชนนบีซอเลห์แต่พอสุดท้ายแล้วพี่น้องครับ เมื่อเขาไม่ได้รู้จักคำว่าชุกุรเมื่อเขาไม่สามารถที่จะซอบาได้ เมื่อเขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดในสิ่งที่นบีบอกอัลลอฮ์สั่งสุดท้ายเขาก็ต้องกลายเป็นเชื้อเพลิงชนิดหนึ่งในนรกเท่านั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมขอที่จะเล่าบุคคลตัวอย่างซึ่งเป็นกว่าที่เขาจะได้ขนาดเนี้ยมันไม่ง่ายเลย ความประสบความสำเร็จของเขาเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับคือใครล่ะครับคือนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามนบีทั้งหมดเนี่ย ล้วนมาจาก เป็นนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นพ่อของบรรดานบีหมดเลย อัลลอฮ์ให้ริสกีกับนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นพ่อของบรรดานบีและนบีลูกของนบีอิบรอฮีมคือใครล่ะนบียะกูบนบีอิสฮากและบรรดานบีทั้งหมดจนกระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็สืบเชื้อสายไปถึงนบีอิบรอฮีมเช่นกัน แต่มาดูกันดีว่ากว่าที่จะได้กลายเป็นบุคคลที่ ตัวอย่างให้กับเราเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบเขามากขนาดไหนอัลลอฮ์ให้เขาเนี่ย ทดสอบทดลองมากขนาดไหน พี่น้องครับงั้นพวกเราอ่านในอัลกุรอานก็จะเจอว่าปรากฏว่าแล้วว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทดสอบในเรื่องอีหม่านเนี่ยมันน้อยเอง ทดสอบให้เราทำละหมาดเนี่ยมันน้อยเองทดสอบให้เรา ถือศีลอดมันน้อยเองแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบมากที่สุดเรื่องครอบครัวครับ เรื่องครอบครัวปรากฏว่าอะไรครับนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นเพื่อนซี้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ในขณะเดียวกันอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทดสอบนบีอิบรอฮีมเนี่ยมากกว่านบีคนอื่นๆในเรื่องครอบครัว ยังไงพี่น้องนบีอิบรอฮีมเนี่ยได้ทุกอย่างแต่อย่างเดียวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ณเวลานั้นคืออะไรครับลูกครับ ไม่ให้ลูกนบีอิบรอฮีมเนี่ย พออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะหันหลังให้อัลลอฮ์ตะกับโบไม่เข้าหาอัลลอฮ์ปฏิเสธอัลลอฮ์หรือลืมอัลลอฮ์ไม่ทำความดี แต่นบีอิบรอฮีมบอกว่าฉันจะพิชิตใจอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะให้ทุกอย่างแก่ฉัน ฉันจะพิชิตใจอัลลอฮ์จนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ทุกอย่างแก่ฉัน ฟังคำนี้ให้ดีพี่น้องนบีอิบรอฮีมทำยังไงครับหนึ่ง ชุกรให้มากขึ้น ชุกรให้มากขึ้นกว่าเดิมอัลลอฮ์ไม่ให้ใช่ไหมได้ ฉันจะชุกรให้มากกว่าเดิม อัลลอฮ์ยังไม่ให้ใช่ไหมฉันจะซอบาให้มากกว่าเดิม อัลลอฮ์ยังไม่ให้ใช่ไหมฉันจะยืนหยัดในการทำอามานที่ดีให้มากกว่าเดิม สุดท้ายครับอัลลอฮ์ใจอ่อน อัลลอฮ์ใจอ่อนถึงขนาดว่าลงอายะกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้อย่างชัดเจนบอกว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยให้มาลาอิกะฮ์นั้น นะครับมาบอกข่าวดีแก่นบีอิบรอฮีม จนกระทั่งว่าภรรยาของนบีอิบรอฮีมชื่อว่านางซารอเนี่ยอมยิ้ม หัวเราะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอ ฉันเนี่ยแก่แล้วนะงอกก็ขึ้นผมขาวแล้วนะ ยังไงก็คือไม่ใช่อายุแล้วนะที่ฉันจะมีลูก นะไม่ใช่อายุแล้วนะที่ฉันจะมีลูกนบีอิบรอฮีมบอกว่าถ้าอัลลอฮ์จะให้ ไม่มีใครที่จะขวางได้ แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ก็ไม่มีใครมาบังคับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ได้ ปรากฏว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อะไรครับจาก ผลของการที่นบีอิบรอฮีมซอบา นบีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกที่ชื่อว่ายะกูบอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม เห็นไหมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกที่ชื่อว่าอิสฮากโทษที แล้วหลังจากนั้นให้ลูกหลานที่เป็นนบีเป็นบรรดารอซูลก็คือลูกของนบีอิสฮากก็คือยะกูบนบียะกูบ แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้ลูกหลานอีกก็คือนบีคนต่อไปนบียูซุฟอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลาม เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายถ้าเราไล่ประวัติศาสตร์เราไล่ถึงชีวประวัติของบรรดานบีและก็ไปอยู่ที่ต้นตอนบีอิบรอฮีมเนี่ยเราจะพบว่า บรรดานบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเรื่องครอบครัวมากที่สุดเนี่ยคือ 3-4 คนเมื่อตะกี้ แต่เขาเนี่ยพิชิตความสำเร็จเรื่องอะไรครับด้วยกับวิธีอะไรหนึ่งคือการซอบา การชุกรการทำยืนหยัดในคุณงามความดีมากกว่าเดิมจนกระทั่งว่านบียะกูบเนี่ยสั่งกับลูกของตัวเองคือนบียูซุฟนบียะกูบเนี่ยรักลูกมาก และลูกที่ท่านนบียูซุฟนบียะกูบเนี่ย มีอยู่12คน แต่ว่าคนเดียวที่นบี ยะกูบอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามรักมากที่สุดก็คือนบียูซุฟ แต่ความรักเนี่ยทำให้ ไม่สามารถที่จะอยู่กับนบียูซุฟได้ ต้องอยู่ด้วยกับน้ำตาต้องอยู่ด้วยกับการซอบาแต่นบียูซุฟบอกว่าวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีน บั้นปลายของมุมินนั้นย่อมสวยงามเสมอ ก็เลยสั่งวาซียะห์กับนบียูซุฟบอกว่านบียูซุฟ วันหนึ่งเนี่ยเจ้าจะได้ทุกอย่างตามที่เจ้าได้ขอให้เจ้าปฏิบัติสี่อย่างดังต่อไปนี้หนึ่ง อย่าทิ้งอัลกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ สองมีอะไรให้ตะวักกัน สาม ให้คิดดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าคิดร้ายกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอันที่สี่ลาตัยอัซู มินรอฮิลลาห์อย่าได้หมดหวังในการที่จะเข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่พอใจมีเรื่องอะไรที่มันเจ็บใจให้รีบเข้าหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบอกกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง และก็ท้ายที่สุดครับความรักของนบียูซุฟความต้องการของนบียะกูบอะลัยฮิศศอลาตุวัสสลามและก็สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้ได้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธาก็ได้อย่างที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการอยากที่จะให้ได้จริงๆพี่น้องนะครับ งั้นวันนี้เราได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เราจะทำหรือไม่ทำอยู่ที่พี่น้องฉะนั้นผมอยากที่จะขอฝากไว้ในวันนี้ขอให้พี่น้องยืนหยัดนะครับและอินชาอัลลอฮ์สิ่งที่พี่น้องทำนั้นพี่น้องจะได้เห็นอย่างชัดเจนทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่ซอบาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยที่ตะหนีขี้เหนียวกับคนที่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะไร อะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องต้องการขอให้พี่น้องเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและอินชาอัลลอฮ์เราจะประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนوأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتقون فاذكروا الله لي ولكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.